ประพฤติดีกีฬาดีสามัคคีมีวินัยใฝ่ศึกษา ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน บริหารงานโดย นายวรากรเสนามาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน แบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน จำนวน ยี่สิบเอ็ด ห้องเรียน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สี่ร้อยสี่สิบเก้า คน จำนวน สิบสาม ห้องเรียน รวม สามสิบสี่ ห้องเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน บริหารจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดี มีความสุข โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ได้กำหนดกรอบทิศทางในการบริหารจัดการ และการพัฒนาคุณภาพองค์กร ภายใต้แนวคิด เค เอ็ม เอส Model โดยมีจุดเน้นในการจัดการระบบองค์ความรู้อย่างเป็นระบบ K Knowledge การจัดระบบตามบริบทของโรงเรียน M Management การสร้างเครือข่ายในการเรียนรู้อย่างเปิดกว้างและอิสระ S Share โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ได้บริหารจัดการสถานศึกษาตามกรอบงาน สี่ มาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านวิชาการ โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โดยดำเนินโครงการ โคกหนองนาพหุปัญญาแบบคูเมืองวิทยาคม จัดกิจกรรมดำนาวันแม่ เก็บเกี่ยววันพ่อ เค เอ็ม ยู Farm แปลงเกษตรพอเพียง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ อาทิ พืชผักสวนครัว การปลูกพริก ไม้แขวนไม้ประดับ สมุนไพรไทย การทำอาหารคาวหวานจากพืชสวนครัว การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน แบบบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น ใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และนำนโยบาย No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง ลงสู่การปฏิบัติ โดยการบริหารจัดการหลักสูตรอย่างเป็นระบบ กำหนดโครงการและจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ และความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกระบวนการเรียนรู้เชิงลึก Active Learning บริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ส่งเสริมให้ครู ผลิต จัดหา พัฒนาสื่อ โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษา โดยโปรแกรม Screencastify และโปรแกรมการพัฒนาสื่อ และนวัตกรรมการเรียนรู้ โดยโปรแกรม Canva การสร้างเครือข่ายโซเชียล เช่น Google Apps Meet Zoom ไลน์ และ Facebook ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน แข่งขัน หนึ่งร้อยเอ็ด รายการ ชนะเลิศ ยี่สิบเก้า รายการ เหรียญทอง เก้าสิบ รายการ เหรียญเงิน แปด รายการ และเหรียญทองแดง สาม รายการ มหกรรมเวทีศักยภาพนักเรียน การนำเสนอโครงงานวิทย์ การศึกษาค้นคว้าอิสระ การบูรณาการหลักสูตรเศรษฐศาสตร์ร่วมกับวิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระ จัดตลาดเศรษฐศาสตร์การเรียนรู้ มีกิจกรรมชุมนุมส่งเสริมการอ่านการเขียน ทัศนศึกษาเชิงธรรมชาติ ศูนย์การเรียนรู้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขายายเที่ยง โครงการอบรมเพิ่มทักษะทางนาฏศิลป์ และได้แสดงความสามารถทางนาฏศิลป์ ในงานกาชาดและงานของดีอำเภอคูเมือง กิจกรรมค่ายชีววิทยา โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการกีฬาต้านยาเสพติด จัดสอบคัดกรองความสามารถในการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น จัดงานสัปดาห์ห้องสมุดส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน บูรณาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ค่ายภาษาไทยส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ค่ายคณิตศาสตร์แมทแคมป์ ค่ายโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมวันระพีอาเซียน งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ค่ายวิทยาศาสตร์ กิจกรรมพัฒนาทักษะความสามารถทางวิทยาศาสตร์ การประดิษฐ์จรวดขวดน้ำ กิจกรรมบ้านรหัส ส่งเสริมกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาระบบการวัดและประเมินผล นิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ส่งเสริมระบบการแนะแนวและการจัดการเรียนรวมที่มีประสิทธิภาพ มีระบบสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษนักเรียน โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และจัดการศึกษาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนทุกด้าน มาตรฐานที่สอง ด้านงบประมาณ โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ที่ยึดหลักความคุ้มค่า มุ่งประโยชน์ที่เกิดแก่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้โครงการและกิจกรรม มีการใช้จ่ายเงินเป็นไปตามแผน ทบทวนแผนงาน จัดทำหลักฐานทะเบียนคุม ใบเสร็จรับเงิน หลักฐานการเบิกจ่าย สมุดเงินสด ทะเบียนคุมรายรับ รายจ่าย บันทึกรายรับรายจ่ายครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน ควบคุมและตรวจสอบระบบทางการเงินทางด้านรับเงินและจ่ายเงินจากผู้มีอำนาจตามระเบียบและกฎหมายกำหนด บริหารพัสดุและสินทรัพย์ การจัดซื้อ จัดจ้าง ถูกต้องตามระเบียบทุกขั้นตอน การจัดทำบัญชีพัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สิน และแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปี และรายงานผลการตรวจสอบตามระเบียบ มาตรฐานที่ สาม ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม บริหารจัดการด้านบุคลากร โดยยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ เป็นปัจจุบัน มีข้อมูลสารสนเทศบุคลากร นำมาวิเคราะห์ วางแผนอัตรากำลัง บุคลากรมีภาระงานตามหลักเกณฑ์ที่กคส.กำหนด มีข้อตกลงและติดตามการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางานอย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดทำโครงสร้างและมาตรฐานการปฏิบัติงาน ครูมีแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล และรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ร้อยละหนึ่งร้อย สถานศึกษาส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาตนเองในกิจกรรมการอบรม ประชุม สัมมนา ที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานต้นสังกัดอยู่เสมอ เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ เสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากร ในโครงการพัฒนาบุคลากร และการยกย่องเชิดชูเกียรติ ทำให้บุคลากรมีความรักและผูกพันในสถานศึกษา มาตรฐานที่ สี่ ด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม สร้างพื้นที่ปลอดภัยได้คุณภาพตามมาตรฐาน พัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ให้น่าอยู่ น่ารู้ น่าเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิด สิบหก จุด เพื่อรักษาความปลอดภัยทุกด้าน อบรมนักเรียนแกนนำในโครงการสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก โครงการจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ KMU Big Cleaning Day งานอนามัยโรงเรียนร่วมกับ Mobile Lab จัดกิจกรรมให้บริการตรวจสุขภาพและสมรรถภาพนักเรียนทุกคน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี โรงเรียนมีมาตรฐานการควบคุมภายในที่เป็นปัจจุบันและถูกต้อง ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการคุ้มครองนักเรียน และสนับสนุนทุนการศึกษาแก่นักเรียนจากหน่วยงานต้นสังกัด จากผู้ปกครองและครูอย่างต่อเนื่อง ด้านรางวัลความภาคภูมิใจและวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ของสถานศึกษา ผลงานของโรงเรียนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกียรติบัตรดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เป็นปีที่สองติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในการนำผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน การประเมินคุณภาพผู้เรียน และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ได้รับรางวัลระดับดีเลิศจากการพิจารณาคัดเลือกหลักสูตรแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาระดับภาคในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับดีเลิศ สถานศึกษาขนาดกลาง รางวัล ไอ คิว เอ Awards ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการตรวจสอบและการยกระดับคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ สาม ดาว เขตตรวจราชการที่ สิบสาม นครชัยบุรินทร์ รางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยมอันดับ สาม การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนขนาดใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลระดับดีมาก จากผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการปฏิบัติงานคุ้มครองดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษาขนาดใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ เป็นสถานศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติงานตามมาตรการ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม โดยผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ เฝ้าระวังและรับมือพฤติกรรมสุขภาพจิต และความปลอดภัยในสถานศึกษา ผลงานของผู้บริหารสถานศึกษา นายวรากรเสนามาศ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารดีสี่คูเมือง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ นายเทพรัตน์ศรีคราม ได้รับคัดเลือกเป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพครูดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวสิริรักษ์เจริญรำ ได้รับเกียรติบัตรผ่านการอบรม โครงการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสถานศึกษา นายรัชตามาลัยโคตร ได้รับเกียรติบัตรผ่านการอบรม โครงการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสถานศึกษา ผลงานของครู นางสาวภัครวีศรีพรหม ได้รับรางวัลชนะเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน นางลำไพศรีคุณ นางมณีจันทวงศ์ นางยุวดีด้วงทา นางอิสราวิชิตพันธ์ นางสาวณัฐกิตตามาสง่า นายอิทธิพลดาบรำ และนายธนงศักดิ์มุมทอง ได้รับคัดเลือกเป็นครูที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพครูดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ นางแจ่มใสตอรบรำ นางลลนาพลสิริ นายประมวลกะกันดี และนางสาวณัฐกิตตามาสง่า ได้รับคัดเลือกรางวัลครูดีศรีคูเมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันครู อำเภอคูเมือง นางสาววันดีประจักษ์ นางวาสนาบุญทวี นางสาววรันพรสุรทิพย์ ได้รับรางวัลครูดีศรีสพม ผลงานของนักเรียน โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน แข่งขัน หนึ่งร้อยเอ็ด รายการ รางวัลชนะเลิศ ยี่สิบเก้า รายการ รางวัลเหรียญทอง เก้าสิบ รายการ รางวัลเหรียญเงิน แปด รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง สาม รายการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาบาสเกตบอล สามคูณสาม ประเภทชาย ณ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาบาสเกตบอล สามคูณสาม ประเภทชาย ณ จังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยกระดับคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่เป้าหมาย เป็นคนดี มีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป
รักเกียรติวินัยและรักศักดิ์ศรี